ครับวันนี้เราก็จะมาดูวิธีการดูแลลูกอ๊อดนะครับ อายุ สี่ วัน นะครับ ที่ ฟักออกมานะครับ โดยบังเอิญ นะครับ ก็ดูแล้วบ่อก็ไม่สะอาดนะครับ แล้วก็ การเตรียม บ่อก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ ว่า ทำยังไงจะทำให้ลูกอ๊อดนะครับ ชุดนี้ นะครับ รอดให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ได้ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับ รุ่นนี้เป็นชุดใหม่นะครับ เป็นชุดใหม่ที่นำเข้ามานะครับ ของทางช่อง แล้วก็อายุกำลังจะครบ แปดเดือนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่กบพ่อแม่พันธุ์แข็งแรงที่สุดและแข็งแรงดี นะครับ ก็เพิ่นว่าเหลืออีกประมาณยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็มีเมื่อสี่วันก่อนฝนได้ตกลงมานะครับ ทำให้พ่อแม่พันธุ์มีเกิดการผสมพันธุ์ นะครับ โดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฟักแบบธรรมชาติเนาะ แต่มันมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของบ่อเพาะเนี่ย ไม่สะอาดเท่าที่ควรนะครับ ไม่เหมือนกับที่เรามีการเตรียมการไว้ นะครับ บ่อเพาะนี่ก็จะสังเกตนะครับ ก็จะมี ยางมะม่วงนะครับ ลูกมะม่วง แล้วก็ดอกมะม่วงหล่นลงมาในบ่อนะครับ ทำให้บ่อไม่สะอาดเท่าที่ควร นะครับ ในบ่อนั้นเดิมก็จะมี พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ มีปลาหางนกยูงนะครับ เพื่อป้องกันลูกน้ำยุงลายมาไข่ นะครับ ก็จะเป็นการกินลูกน้ำยุงลายนะครับ ตอนนี้ก็ได้จัดการในเรื่องของการนำพ่อแม่พันธุ์ กบออกไปไว้ใน บ่อพัก นะครับ เราก็จะไปดูทีว่าพ่อแม่พันธุ์ตัวไหนที่ยังไม่ได้ผสมพันธุ์ หรือว่าตัวไหนที่ผสมพันธุ์แล้วนะครับ เราก็จะมาดูความพร้อมนะครับ อีกทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่ ส่วนของในบ่อ ที่มีลูกอ๊อดอยู่เนี่ยนะครับ เราก็จะ เพิ่มน้ำลงไปนะครับ ก็เพิ่มให้ สามสิบเซนนะครับ ให้น้ำสูงขึ้น นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกอ๊อดเนี่ยสามารถอยู่ได้นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วครับ เป็นการเพิ่มน้ำเข้าไป เพราะว่าน้ำนี่ แห้งมากนะครับ เพราะว่า ผ่านช่วงหน้าหนาวมาพอดีนะครับ หนาวสลับกับร้อนเนาะ กลางวันกับ ตอนเย็นเนี่ย อากาศ ก็จะหนาวเนาะ แล้วก็ ตอนเที่ยงอากาศก็จะร้อนทำให้น้ำระเหยออกไป นะครับ ก็เลยต้องเพิ่มน้ำลงไป พอเพิ่มน้ำลงไปก็จะมีผลกับลูกอ๊อดว่าตัวไหนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ก็จะมีการน็อกน้ำก็จะมีการลอยขึ้นมานะครับ เราก็ดำเนินการตักออกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำ อี เอ็ม ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เพิ่มผักตบชวาลงไปนิดนึง แล้วก็แหนแดงเพิ่มไปนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการกรองนะครับ สำหรับ บ่อนะครับ ให้บ่อน้ำชะลอช้าลงนะครับ เราจะยังไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ เพราะว่าลูกอ๊อดในวัยนี้ยังไม่แข็งแรงพอนะครับ เราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำที่หลังจากหนึ่งอาทิตย์ ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แค่สี่วันแล้วก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวถึงจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำทำความสะอาดบ่อ นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำช่วงนี้จะทำให้ลูกอ๊อดกบนอกน้ำได้นะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาที่คล้ายๆกันนะครับ แบบว่าเพาะกบแล้วยังไม่ได้วางแผนแล้วไม่ได้เตรียมความสะอาดบ่อเลย แต่เพิ่น กบก็มีการผสมพันธุ์แล้วก็ออกไข่แล้วก็ฟักออกมาเป็นลูกอ๊อดอย่างเงี้ยนะครับ ก็แนะนำเข้ามานะครับ ของผมนี่ก็เป็น ครั้งที่สองครั้งที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน นะครับ ก็มีตายบ้างครับ น็อกน้ำบ้างก็พยายามตัก ตัวที่น็อกน้ำออกมานะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวที่แข็งแรงนะครับ ก็ยังมี ลูกมะม่วงลูกเล็กๆนะครับ หล่นลงไปนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยตักออก อาจจะเป็น ความยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตรียมสแลมอะไรกั้นดอกกั้นลูกมะม่วงไว้เลยนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไร ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่บางตัวก็ยังแข็งแรงนะครับ เราก็ยังไม่ให้อาหารก่อนนะครับ เพราะว่าจากสี่วันของผมธรรมดา ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ถึงจะให้อาหารไฮเกรด นะครับ ให้กับลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดกบนะครับ เพราะว่าเขาจะมีถุงอาหารช่วงวันสองวันแรกนะครับ เขาจะมีถุงอาหารติดตัวเขามาอยู่แล้ว นะครับ ก็ให้เขากินตรงนั้นไปก่อน แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีอาหารไฮเกรดนะครับ ก็เตรียมอาหารไฮเกรดไว้ให้แล้วนะครับ ก็โปรตีนสูงนะครับ เหมาะสำหรับลูกอ๊อดนะครับ ให้เขา แข็งแรงนะครับ ชุดนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับท่านผู้ชม ได้ได้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าเป็น ชุดแรกเนาะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตกันต่อไปครับ สวัสดีครับ